สวัสดีครับ ผมจากบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับเครื่องพ่นหมอกควันสะพายไหล่ที่ใช้ในงานสาธารณสุขนะครับ ยี่ห้อ POWERFOG F สามสิบห้า นะครับ ผลิตในประเทศไทยโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ โดยทางบริษัทเราได้รับใบรับรอง เอ็ม ไอ ที จากสภาอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ได้รับ การทดสอบขึ้นทะเบียนกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ค่าละอองฝอยไม่เกิน สามสิบ ไมครอนนะครับ ซึ่งเป็นไปตามที่องค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ กำหนดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ผลิตด้วยสแตนเลส อย่างดีเลยนะครับ ตัวถังบรรจุ น้ำยากำจัดแมลงมีความแข็งแรงคงทนนะครับ ผลิตจากสแตนเลส สามศูนย์สี่ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแท้งใส่น้ำมันเชื้อเพลิงครับ ก็ผลิตโดยสแตนเลส สามศูนย์สี่ เหมือนกันครับ มีความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้จะมีความจุอยู่ที่ หก ลิตรครับ ซึ่งเป็นไปตามที่ ข้อกำหนดที่ทางหน่วยงาน กำหนดนะครับ ซึ่งมีขนาดที่เหมาะสมที่จะใช้งานนะครับ ประมาณ หก ลิตร ส่วนแท้ง ใส่ น้ำมันเชื้อเพลิงจะมีความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ลิตรครับ ก็ เป็นขนาดที่กำลังดีครับ เหมาะ ที่จะ ใช้งานในเวลาที่ สมควรนะครับ ครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสายสะพายครับ ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับ เราก็จะทำการสะพาย เวลาที่เจ้าหน้าที่เดินพ่นนะครับ ก็จะมีการสะพายก็ทำให้ไม่ต้องเมื่อยในการแบกนะครับ ครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงป้องกันความร้อนนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเครื่องครับ ก็เป็นไปตามที่มาตรฐานที่ทาง หน่วยงานกำหนดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น วาล์วสำหรับเปิดปิดสารเคมีนะครับ เปิดปิดสารเคมีครับผม อืม ตัวนี้ก็จะเป็น หัวกำหนดอัตราการไหลนะครับ ก็เราจะมีสำรองให้ครับ มาตรฐานก็จะมี สาม ขนาดครับ ศูนย์จุดแปด หนึ่ง หนึ่งจุดสอง ครับ อยู่ในถุงครับ ส่วนตัวที่จะติดตั้งให้กับตัวเครื่องเลยจะเป็นขนาด หนึ่งจุดสอง ครับ นี่ครับ ขนาด ศูนย์จุดแปด ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็ที่บรรจุไว้ให้กับตัวเครื่องเลยก็จะเป็นขนาด หนึ่งจุดสอง ครับ ส่วนตัวท่อพ่นก็จะผลิตจาก วัสดุคุณภาพดีเลยนะครับทนต่อความร้อนได้ สูงมากเลยนะครับครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บูเรเตอร์ครับก็จะเป็นคาร์บูเรเตอร์ที่ออกแบบมา ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งานนะครับครับผมตัวนี้ก็จะเป็นที่เปิดปิด ถังบรรจุสารเคมีนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ที่เปิดเอาไว้ล้างครับบางทีที่เราใช้มาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็เปิดตรงนี้เพื่อถ่าย ของเหลวในถังออกนะครับเพื่อทำความสะอาดครับผม ส่วนตัวนี้ เครื่องตัวนี้จะใช้ถ่านทั้งหมดสี่ก้อนครับเราจะหมุนตัวนี้ครับ บรรจุถ่านทั้งหมดจำนวนสี่ก้อนครับผมเป็นถ่านไฟฉายครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นอะไหล่ประจำเครื่องนะครับก็จะมี ไขควงประแจ ให้ครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ทำความสะอาด เวลาที่มีเขม่า ในท่อพ่นนะครับจะทำการแหย่ ทำความสะอาดสกปรกในท่อครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานครับ อ่าแล้วในเครื่องเราก็จะแถม กรวยเติม สารเคมีกับกรวยเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอ่ะจะมีสองขนาดให้ครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น น้ำยาสูตรพิเศษนะครับซึ่งเหมาะที่จะใช้ควบคู่กับเครื่องพ่นหมอกควันนะครับอ่าเป็นสารที่ ค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูงนะครับในการพ่นกำจัดยุงและแมลงครับควบคุมไข้เลือดออกครับผม เครื่องตัวนี้นะครับก็ ผลิตโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ครับโดยเรามีใบรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับค่าละอองฝอยไม่เกินสามสิบไมครอนนะครับ ก็ใช้สำหรับกำจัดยุงแมลงแมลงสาบแมลงคานแมลงบินรวมถึงพ่นฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัส ได้เลยนะครับรวมถึงเครื่องตัวนี้ครับสามารถพ่นหมอกควันและพ่นละอองฝอยได้ภายในเครื่องเดียวกันนะครับ อ่าพ่นละอองฝอยก็เหมาะสำหรับที่จะพ่นฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัส หรือว่าพ่นปราบศัตรูพืชอะไรพวกนี้ครับอ่าครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเครื่องหรือว่าอยากจะเห็นการสาธิตหรืออยากจะได้รับข้อมูลก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับโทร ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า ไลน์ at sign ENRICH FOGGER นะครับหรือว่าเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ enrich fogger dot com นะครับ เครื่องตัวนี้มีการรับประกันหนึ่งปีครับเครื่องเราสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับทั้งหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานเอกชนสามารถจัดส่งพร้อมแนะนำวิธีการใช้งานอย่างถูกต้องโดยช่างมืออาชีพนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะครับสวัสดีครับ